แบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์ ในสมัยรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับใครถ้ามีนะครับแบบที่ผมจะประกาศรับซื้อนี้บอกเลยว่านะครับนะฮะล่าสุดอะแบงค์รุ่นนี้นะครับผมซื้อมาใบเดียวอะ ปาเข้าไป สามพันห้าร้อย บาท แบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับหลายคนอาจจะมีนะหลายคนอาจจะมีนะครับแต่นะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีราคาเล่นกันวันนี้เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องนะขอนะพูดนะพูดพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์รุ่นนี้หน่อยนะครับสำหรับแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์รุ่นนี้นะครับประกาศใช้ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ ห้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับซึ่งแบงค์นี้นะจะว่าไปแล้วนะครับอายุก็ปาเข้าไปเป็นสิบกว่าปีเลยนะห้าสิบสาม หกสิบสาม สิบปีนะประมาณสิบสี่ปี สิบสี่ ปีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับขนาดจะอยู่ราวประมาณ เจ็ดจุดสอง คูณ สิบห้า เซนนะ จำนวนการผลิตนะรุ่นนี้ผลิตมาเพียงแค่สองหมวดเท่านั้นนะครับซึ่งทำออกมานะครับทำออกมานะครับเนื่องจากนะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นราชาภิเษกสมรสครบ หกสิบ ปีของในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระพันปีครับนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมราชาภิเษกสมรสแล้วก็เป็นพระบรมราชาภิเษกด้วยอ่านะก็คือ นะเป็นเรียกเรียกว่านะครับนะเป็นช่วงเวลาสำคัญนั่นเองครับนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หกสิบ ปี รุ่นนี้ทำออกมานะครับก็จะมีอยู่นะสอง สองลายเซ็นนะสองลายเซ็นนะครับลายเซ็นนะกรนะครับนะคุณกรจาติกาวานิชนะครับแล้วก็ลายเซ็นนะครับธลิสาวัฒนเกตนะครับก็จะเป็นลายเซ็นของสองท่านนี้นะครับท่านหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนาะแล้วก็เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะราคาประเมินกันที่เล่นกันปกตินะครับราคาประเมินของแบงค์ปกตินั้นประเมินไว้อยู่ที่ใบละ สองร้อยบาทครับ แต่ครั้งหนึ่งนะราคาเคยเล่นไม่ไกลนะสูงถึงใบหนึ่งนะเคยเคยเล่นเล่นกันแพงนะครับถึงโอ้ใบหนึ่งอ่ะสี่ห้าร้อยนะผมเคยเจอมาเมื่อราวปีหกศูนย์หกหนึ่งครับช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ท่านสอนคนใหม่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแพงตอนนั้นคือแพงมากโหเล่นกันแบบใครที่แบบว่าเก็บไว้เนี่ยสักปึกหนึ่งเนี่ยนะเรียกว่ารวยกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าอย่างจริงๆรุ่นนี้นะจำนวนการผลิตเยอะนะบางคนเก็บไว้เป็นปึกบางคนเก็บไว้เป็นสิบปึกก็คือ เราไม่รู้ว่านะครับนะ อนาคตเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะก็ตอนนั้นก็เลยนะโอ้โหนะคนที่เก็บไว้ซื้อไว้นะแลกร้อยต่อร้อยเนี่ยก็คือ กำไรกำไรหลายเท่าเลยจากนะแลกมาร้อยต่อร้อยเนี่ยแลกได้นะครับนะแลกขายกันอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยเห็นไหมฮะนี่คือเรียกว่ากำไรเลยกำไรเลยเออนะฮะซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะก็เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างช่วงนี้มีแบงค์ที่ระลึกออกใหม่นะครับแลกกันไม่แพงอ่ะร้อยต่อร้อยเท่านั้นเองครับอนาคตอาจจะราคานะครับพุ่งนะครับแพงๆนะครับสี่ห้าร้อยก็เป็นไปได้ใครจะรู้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้นะครับนะเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ราชาภิเษกนะสมรสนะครบหกสิบปีรุ่นนี้ก่อนนะครับถ้าธรรมดาเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าธรรมดาเนี่ยราคาเล่นกันจะอยู่ราวๆประมาณ ตอนนี้นะคู่มือบอกว่าสองร้อยนะแต่ปัจจุบันถ้าเล่นกันตามจริงๆนะ ราคาอาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับอาจจะลงมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าถึงเวลาที่แบบว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาเก็บไว้เยอะเนาะพอถึงคราวที่บอกเฮ้ยต้องใช้เงินอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็เทกันออกมาเยอะนะแล้วแบบไหนที่ราคาเล่นกันแพง นะล่าสุดนะครับแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะรุ่นนี้นะครับนะเป็นแบงค์ตัวอย่างครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีแบงค์ที่มีคำว่าตัวอย่างติดออกไป ให้แลกกัน หลายคนไม่รู้นะ เคยมีคนไปเจอสภาพที่แบบว่าผ่านการใช้มาก็มีฮะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากราคาก็ร่วงนะคือนั้นนะฮะถ้าเกิดผ่านการใช้มาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณซื้ออาจจะได้ประมาณพันหนึ่งขายกันพันห้านะครับแต่กรณีนะครับสภาพสวยๆไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพราะว่าอย่างแบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์รุ่นนี้นะถ้าเกิดสวยๆโอ้โหเลขอย่างปกตินะแบงค์รุ่นนี้นะครับเป็นแบงค์ที่แบบว่า สวยๆแล้วก็มีเลขกำกับสวยๆอะไรต่างๆนี่ก็จะยิ่งเล่นแพงล่าสุดอ่ะให้ดูเลยครับเนี่ยล่าสุดนะครับนะแบบนี้ซื้อมานะสามพันห้าร้อยหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงซื้อกันแพง นะซื้อกันแพงครับบอกเลยว่าเนี่ยแบงค์ตัวอย่างเห็นไหมฮะจะมีแบงค์ตัวอย่างติดเข้าไปเห็นไหมเนี่ยตามภาพแบงค์ตัวอย่างแล้วก็อย่าง มันจะเป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาที่แบบว่าของมีของขาดด้วยช่วงไหนของขาดมีลูกค้าอยากได้เนี่ยราคามันก็ซื้อได้อ่าเพราะว่าอย่างถ้าเกิดอย่างของขาดอย่างเงี้ยลูกค้าก็ของผมเขาก็จะแบบว่าเสนอมาแบบว่าใบสักประมาณฮะสามพันแปด สี่พันหรืออะไรได้เงี้ยแล้วก็ซื้อ สามพันห้าร้อย ได้อ่าแต่ถ้าเกิดช่วงไหนแบบว่าอุ้ยออกมาเยอะลูกค้าซื้อได้แค่ สามพันห้าร้อย เราก็ซื้อได้อยู่ประมาณ สามพัน บางทีออกมาเยอะนะเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงอย่างเงี้ยเราก็ซื้อได้อยู่สองพันแปดร้อยอย่างงี้ก็มีเออนั่นแหละนะครับแต่ช่วงแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันครับนี่คือเป็นรูปแบบของการนะฮะ ซื้อขายแบงก์อะไรช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของ demand supply ด้วยแล้วก็ อีกอย่างอย่าง ช่วงนี้นะช่วงนี้ก็มีลูกค้าที่แบบว่าเขาอาจจะสนใจอยากได้แบงค์อยากจะซื้อเก็บไว้เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องราวของการที่กลัวภาวะเงินเฟ้อนะหรือว่าอาจจะกลัวเกี่ยวกับเรื่องของอย่างเงินดิจิตอลเงินเงินดิจิตอลออกมาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อเงินธนาคารในธนาคารอย่างเงี้ยราคาอาจจะแบบค่าลดลงหรืออะไรเงี้ยคนก็รีบเอาเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยหาที่ลงทุนนะไปซื้อทองไว้นะครับไปซื้อของสะสมซื้อขายที่ไว้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นการเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงด้วยนะครับและนี่คือนะเรื่องราวของแบงค์โบกพระหัตถ์ถ้านะอ่ะง่ายๆเลยนะถ้าเป็นแบงค์ธรรมดาสภาพผ่านการใช้ผมแนะนำว่าเอาไปใช้ได้สภาพที่ไม่ผ่านการใช้วงการเล่นกันอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบต่อใบนะถามว่าเราซื้อไหมซื้อได้ครับนะก็ซื้อได้แต่อย่าลืมว่าขายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบราคามันต้องต่ำกว่านั้นถ้าคุณนะครับไม่ได้รีบใช้เงินอะไรก็ยังไม่ต้องขายมาช่วงนี้ก็ได้นะแล้วถ้าเป็นแบงค์ที่มีคำว่าตัวอย่างแบงค์ที่มีคำว่าตัวอย่าง สภาพผ่านใช้ซื้อได้พันหนึ่ง นะไม่ผ่านการใช้ซื้อได้อยู่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทเออแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือมีการซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะฮะ demand supply นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่มีของที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อเนี่ยนะคุณสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ก็แอดปาหนันแปดแปดนะครับก็สามารถติดต่อขายเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ